โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาใช้ปืน MP5 ที่ถอดสกินแล้วเนี่ยแบกแรงค์คนในแชทโลกนะเว้ยเป็นไงถอดสกินแบกแรงค์อะครับมีใครที่ไหนทำไหมเนี่ยไม่มีนะมีแต่ผมทำเป็นไง นี่ไงแล้วผมเจอปืนแล้วไงแล้วรถไขวันหน้า เสียงเข้าไมค์หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะเข้าแหละโอ้โหรถใกล้ขนาดนี้ทุกคน เดี๋ยวเพื่อนมันนี่เร็วตามมาเพื่อน ผมอุตส่าห์พาเพื่อนมาแบบมาฟาร์มของดีๆเพื่อนไม่ยอมมานะคนดูดิ วงฟ้าฟาร์มคนเดียวชิวๆอะไรอย่างงี้นะเพื่อนไม่ยอมมาเว้ย โอ้โหกี่คนนี่เดี๋ยวเจอชิปแล้วทุกคนมาผมได้เลเวล3แล้วไง MP5 ผมเนี่ย ด้านบนนู่นนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปไหนเพื่อน นายยิงเราเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตรงบนเนี่ยครับทุกคน นี่บนเนี่ย น่าใช่นะผมว่า ไหนไม่ลงมาแล้วเพื่อนยังไงลงมาแล้วทุกคน เฮ้ย กี่ตัววะ เฮ้ย โอ้โหทุกคนเข้าหัวแล้วไม่แตกเฉยเลยว่า โอ้ยสวยเพื่อนเนี่ยทุกคนเขาเกือบแตกแล้วเนี่ยยิงอีกไม่เดียวแตกเลยอ่ะโอ้โหเกินนะ โอเคเพื่อนเราน่าชุบเราได้ทุกคน ผมต้องรีบลงแล้วทุกคนเพราะว่าผมห่วง MP5 ไว้ทุกคนไม่ใช่ว่าเพื่อนเราเก็บไปงี้นะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนเราแบบก็ชอบเล่น MP5 อะไรงี้นะทุกคนเดี๋ยวเลเวล3ด้วยเอาเพื่อนเรายิงดาวเฮ้ย โอเค ฮีโร่กำลังไปเพื่อนฮีโร่กำลังเข้าหลังให้ ทำไมฟังดูแปลกๆวะ <laughs> เข้าด้านหลังนี้เหรอวะ ใช้ <laughs> คำว่าหลอยหลังแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยนี่ไง โอเค เฮ้ยไม่มี MP5 โอเคต้องใช้ลูกซองครับทุกคน MP5 ใครเก็บไปวะหน้าเฮ้ย โอเคชุบเพื่อนกันนะ โหเสียดายจัดเลยทุกคน MP5 ผมอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ใช่ปะ โอ้โหยังไม่ใช่ ตบไหนเพื่อนเอ้ยนี่ไง MP5 3โอ้โหนี่ว่าโดนเก็บไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ผมไม่เจอวะหรือว่าคนที่ผมยิงแตกเขาเล่น ก็ไม่รู้ว่าทุกคนแต่ที่รู้คือตอนนี้ผมได้ปืนแล้วไงแล้วผมพร้อมบวกนะ เดี๋ยวอู้เดี๋ยว ปืนแรงโพดสู โอเค ไม่โผล่มาละนายนายยิงเราเจ็บมากเลยนะเมื่อกี้ แล้วเขาไม่โผล่ด้วยว่ะเฮ้ย อะไรนี่ โอเคทุกคน ผมว่า เราต้องดันแล้วว่ะทุกคน ผมไม่ไหวแล้วว่ะเขายิงผมโคตรเจ็บเลยอ่ะ ผมต้องแก้แค้นเว้ย โอ้โหแล้วนกร้องอะไรวะน่ะไม่ใช่นกบ้านผมนะทุกคนโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเบาโพดดอกละ7โทษได้ยินเสียงนกร้องปะนกมันมาเกาะต้นไม้ข้างๆบ้านผมเนี่ยนะทุกคน โอเค ชุบได้ไหมเพื่อน นี่ไงเอ้ยแล้วใครดีดไปอีกวะ เอาหน้าคนละคนกันนะหน้าคนละตี้นะดูทรงเนี่ยโอเคส่งกำลังเสริมไปเพื่อน เอาไปไอ้โดนไหมวะเจาะไอ้วอ ไม่รู้ว่าคนโดนอีกลูกไปนี่ไงตัว100%นะรอบเนี้ย เดี๋ยว นี่ไง เฮ้ย อ๋อ แตกหรือยังวะ โอเคเพื่อนยิงดาวแล้วนี่ว่า ไม่ครับทุกคนเราว่าเข้าวงดีกว่านะ วงแรงด้วยน่าโอเคเพื่อนไปตรงนู้นไป ไปสิเพื่อน <laughs> รออะไรนี่ โอเค สวยเฮ้ยอย่างกับแบบเขาเรียกอะไรแก๊ง PS สมัยเมื่อก่อนทุกคนเคยดูปะแบบโอ้โหยุคพี่ปื้มมาโยเคอะไรอย่างงี้นะ เออเว้ยพูดแล้วคิดถึงนะทุกคน <laughs> แบบใช้สลิงเส้นเดียวกันเลยไงทุกคนทุกคนน่าจะเคยดู MV เพลงของ PS อยู่นะทุกคนคือแบบโอ้โหโคตรเท่นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ๆเขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่าทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะผมไม่ค่อยได้ดูแล้วนะ เฮ้ยสองควงเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดน โอเคทุกคนไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เอาเพื่อนถือลูกซองวิ่งทำไมนั่นโอเคไม่ใช่ลูกซองนี่หว่าผมนึกว่าซองดีแท็กนะโอ้ฝั่งด้านหลังเราก็มีนะ เอาไปแล้วผมดันเลยไงประเด็นน่ะมาดิ นี่ไงนี่ไงเขาได้เล่นสองเป็นนัดนะทุกคนคนนี้ เป็นไงยิ้มโดนผมสักเม็ดอะครับจะมีที่ชุบตัวเองด้วยนะ โอเคผมว่าเราต้องวิ่งไปชุบเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวเรามี900ทุกคนชุบได้อยู่ถ้าไม่มีคนนะ เฮ้ยคน เราบอกเพื่อนก่อนนะ โอเคเจอศัตรูเพื่อน ผมชาร์จเลยไงประเด็นน่ะผมขึ้นชาร์จเลยนะ ผมไม่หวั่นไงผมมี MP5 3เนี่ยผมทำให้ทุกคนดูนะว่ามันโกงแค่ไหนนี่ไงแล้วมีคนนี้ใช้ลูกซองใช่ป่ะทุกคนซองยาวนะ โอเค เอาไป มาสิเพื่อน นี่ไง เฮ้ยโอ้ยกดสี่ด้วยทุกคน เดี๋ยว โอเค อุ้ยไอวอลเยอะเกินอ้าวแล้วใคร mark อะไรวะนั่นนะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยที่ชุบตัวเองสวย โอ้เดี๋ยวมันเกาะผมเหลือแค่นี้เองวะทุกคน เพื่อนใจเย็นเพื่อน ด้านล่างนี่ก็มีเหรอวะ โอ้เดี๋ยวนะคนมันชุลมุนไปหมดเลยว่าแล้วเนี่ย โอ้โหซ่อมเกาะก็มีเอ้ยใครวะเดี๋ยว โอเค โดนกระเบิดผมไหมกูโดนโอ้ยผมน่าจะวางสัก 2-3 เม็ดนะทุกคนไม่งั้นเขาแตกแล้วเนี่ย เราเจาะไอ้วอลดีไหมทุกคน โอเค ได้อยู่ทุกคนเจาะแล้วเราก็แบบชาร์จเลยอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ย นี่ไงเจาะแล้วชาร์จเลยนะ โอเคผู้เหรียญ200ชุบเพื่อนได้ไหมวะเนี่ย โอเคสวยผมว่าเพื่อนแตกไปแล้วนะ ของอย่างเยอะเพื่อนเก็บเลย เฮ้ย ด้านล่างนี่เหรอวะทุกคนทำไมมันเยอะอะไรอย่างนี้นี่ เยอะเป็นมดเลยนะทุกคนแบบมันยั่วเยอะเต็มบ้านเลยนะตอนนี้เนี่ย โอเค ไปตรงไหนเพื่อน เฮ้ยยังไงเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหกดค้างเลยว่า
Dominating.
ผมไม่มีเหรียญทุกคน เดี๋ยวเราต้องเก็บของเพื่อนกันนะทุกคนเราใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอเคเดี๋ยวมี1,400ทุกคน กองไฟ กองไปเลยเพื่อนอยากชุบบัตรทองมากเลยทุกคนแต่มันชุบไม่ได้นะเหรียญไม่พอ โอเคโอเคใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นบอกตัวเองนี่นะทุกคน <laughs> สวยเข้าวงเลยครับจังหวะนี้ น่าจะรอดอยู่นะทุกคน เบอร์3เพื่อนไม่เข้าวงล่ะ เขาจะบินไปไหนของเขาทุกคนเบอร์3เฮ้ยตรงนี้มีดอกเพื่อนเก็บได้เอ้ยอะไรนั่น อะไรโดนวงกินเหรอ โหคน โอ้ยกี่ตัววะนะทุกคน2ตัวเหรอมาดิ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรนี่เฮ้ยโอ้โห3ตัวทุกคน3ตัว นี่ไงโอ้โหตั้งไอวอลไม่ทัน เกินนะทุกคน ตั้งไอวอลไม่ทันเฉยเลยว่า โอเคเพื่อนระหวังว่านายจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ 1,400 เหรียญของ ไม่ใช่ของเรา <laughs> ของเพื่อนอีกทีนึงนะ หวังว่านายจะทำให้มันคุ้มค่านะเพื่อน โอ้โหอย่างเยอะตีนี้แล้วปะเนี่ยยิงผมเมื่อกี้ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราปืน AR คู่ไง โอเคคนเข้าไปแล้วนี่ไงฟาร์มาชาร์จไงประเด็นนะเฮ้ย ตึงโพดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าโปรทุกคนดูดิ โอเคเฮ้ยเพื่อนชุบได้เนี่ยตู้อยู่ใกล้ๆนี่ โอเคทุกคนว่าเพื่อนเราจะไปชุบเราปะ ช่วยด้วยเพื่อน ตู้อยู่ใกล้ๆนายเนี่ย ชุบเราหน่อย เฮ้ย เขาโดนตรงไหนยิงอะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ไม่รู้ว่าเขาโดนตรงไหนยิงนะทุกคน โอเค น่าจะรอดอยู่มั้งทุกคน เพื่อนเราไม่มีปืนลูกซองเลยเหรอเฮ้ย โอ้ยชีวิตคนรันทดเลยทุกคนดูดิใช้เคียวฟันไอ้วอ โอเคเฮ้ยคนนี้มีซองควง โอเคทุกคนได้ยินเพลงประเทศไทยป่ะเอ้ยเดี๋ยวเพลงประเทศไทยเฉยเลยเอ้ยโอ้โหมินิยูซี่ ครับ เฮ้ย ไหนคู่เพื่อนนายไหว เฮ้ย นี่ไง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 เอ้ยโอ้โหทุกคน ถ้ายิงตัวนี้แตกนะทุกคนโอ้โหผมบอกเลยที่เราที่หนึ่งแน่ๆนะเหรียญก็มีตู้อยู่ใกล้ๆเองนะแต่จัดเลยว่า มีไฟบวก100เลยนะ โอ้โหทุกคนได้ยินเพลงประเทศไทยป่ะ6 โมงแล้วนะ6 โมงเย็นนะเว้ยนี่ไง5 คิวไงประเด็นน่ะถือว่าแบกได้ไหมก็แบกอยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันอีกเกมนึงเลย MP5 เพื่อนไม่มีเลยหรอปืนชาร์จอะไรก็ได้ตอนนี้เนี่ย โอเค คนอยู่ไหนวะเมื่อกี้เอ้ยนั่นไง เหมือนจะบนบ้านนี่นะ ในเกมนี้ผมจะมาเอาที่หนึ่งไงผมวิ่งชาร์จเลยนะทุกคน เกมเมื่อกี้ได้ที่3ถูกป่ะเกมนี้ผมมาเอาที่หนึ่งนะ ตรงไหนวะ มีเสียงเท้าแต่ทำไมผมไม่เห็นตัวเลยวะ มันมีเสียงเท้าจริงด้วยทุกคนเนี่ยด้านบนนะ ผมไม่เห็นตัววะเสียงเท้ามีแต่ไม่เห็นตัวเอ้ยผมมีปืนเจาะไอ้วอลอยู่นี่ว่า มาดิ นี่ไงเจาะโคตรไวนะ เฮ้ย ด้วยเนี่ยทุกคนเห็นปะ ทำไมเพื่อนยิงตายยิงดาวกันทุกคนเลยว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ยิงใครเลยนะว่ายิงแต่ไอ้วอลเมื่อกี้ หูฟังก็ใส่นะเว้ยหูฟังใส่เล่นเนี่ยหูฟัง gaming เลยนะถ้าใครอยากได้ก็ ตะกร้าหน้า TikTok เลยนะทุกคนหูฟังนี้ใช้ดีมากเว้ยผมแบบยังใช้อยู่เลยนะ ขายของแบบเนียนๆนะเว้ยแต่มันดีจริงทุกคนใครอยากใช้อยากสนับสนุนผมหรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปกดซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ผมเลยนะเว้ยใน TikTok นะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า TikTok ไว้ให้ทุกคนถ้าทุกคนไปกดซื้อจากหน้าตะกร้าผมเนี่ยผมก็จะได้เอ้ย MP5 ใช่ครับทุกคนถ้าทุกคนไปกดซื้อเนี่ยผมก็จะได้ MP5 นะ <laughs> ไม่ใช่ถ้าทุกคนไปกดซื้อเนี่ยผมก็จะได้เงินจากทุกคนนิดนึงนะทุกคนมันก็ ไม่รู้อะก็นิดนึงแหละนะทุกคนก็ถือว่าแบบเป็นค่าขนมผมก็ได้ว่าหรือไม่ก็เอามาเติมเกมอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ยก็ช่วยไปอุดหนุนผมด้วยละกันนะทุกคน เฮ้ยแล้วใครที่ M42 ไว้ตรงนี้วะ ก็ของดีไม่ใช้กันเฉยเลยว่า ไม่ใช่งั้นผมขอแบบสานต่อเองละกันนะงั้นน่ะ เหมือนเพื่อนเราจะเปิดตำแหน่งให้คนตอนนี้แล้วผมอยากโชว์เพื่อนไงถึงแบบไม่ต้องอัพก็ยังโกงนะ MP5 เนี่ยไม่ใช่ทุกคนรอดูเลย พักดาวเรียบร้อย <laughs> ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางดาวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นเขาอยู่นะ ด้านหน้านี่ปะก้อนหินปะ นี่ไงใช่ไม่ใช่ตรงไหนวะยังไม่โผล่มานี่หว่าเอ้ยนี่ไง คุยแรงอยู่ไม่มีเกาะแบบนี้ชิวเลยครับทุกคนมาดิมาดิ กล้าโผล่ไหมเพื่อนนี่ไง นี่ไงเต็มหัวทุกคนเป็นไงเฮ้ย นี่ขนาดไม่อัพนะทุกคนไม่อัพไม่ใส่ skin ยังโกงผมพูดเลยอุ้ยยังไงเฮ้ย MP5 2ทุกคนนายใช้ไม่เป็นไงเพื่อนถ้านายใช้เป็นเนี่ยมันไม่ต้องอัพมันก็ยิงเขาแตกนะ <laughs> ไปโม้ซะแล้วทุกคนจังหวะเมื่อกี้มุมผมได้เปรียบอยู่แล้วนะแบบกระโดดยิงเนี่ยมันเข้าหัวนะทุกคนถ้ายิงวัดกันตรงๆเนี่ยก็ไม่แน่ผมก็อาจจะชนะก็ได้นะคนเพราะผมตึงเกินอะไรอย่างงี้ไง โม้ไม่พักหรือว่าเฮ้ยหรือผมว่าผมเป็นยูไดอะไรอย่างงี้วะ เมื่อกี้เจอคนนะคนด้านบนนี่ไง เข้าหัวนะเพื่อนนี่ไงไหนเราเล่นกับ M4 เหมือนเฮ้ย M4 ผมก็ตึงไม่แพ้กันโอ้ย VS ตึงกว่าทุกคนตอนนี้ VS ตึงกว่านะ โอเคแต่ยาน้ำผมเยอะ มาดิ เรามีเครื่องดีดไหมวะทุกคน ตรงไอ้ดอกที่จะตกมานี้เอ้ยนี่ไงไอ้ดอกถ้ามีเครื่องดีดผมดีดฟัดเลยผมดีดขึ้นไปเลยประเด็นน่ะผมไม่กลัวด้วย สวยแล้วมีจริงไง แล้วเกมอยากให้ผมโชว์ M4 ไงประเด็นน่ะมาดิ เดี๋ยวหามุมก่อนนะเพื่อนมันดีดขึ้นไปได้เลยไหมว่าตรงนี้อ่ะ ได้อยู่ทุกคน ไป ผมมาแล้วเอ้ยคนนี้ดาวเอายังไม่ดาว นี่ไง เอ้ย โอเคเพื่อนเราน่าจะมาแล้วนะเอ้ยด้านหลัง โหโอ้โห เพื่อนขึ้นมาทำไมอ่ะผมกำลังจะโชว์เลยนะ หัวใจจัดเลยว่าโอ้เดี๋ยวทำไม mark ยังขึ้นอยู่ที่ผมปะ เอาจะแตกเองนะเพื่อน นี่ไงชอบล้อเล่นกับ M4 ผมไง M4 2 ผมเนี่ยมันก็ตึงนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ตึงมันก็ตึงตึงเหมือน MP5 เลยอะไรเงี้ย ไม่น่ามีคนมาเลยนะผมว่าเราต้องหาทางลงก่อนทุกคน ลงให้แบบเสียเลือดน้อยที่สุดเลยแบบนี้นะ มีปืนให้อะไรอีกไหมว่าทุกคนนอกจาก M4 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปลืองกระสุนมากเลยเอ้ย VS 3นี่ไง ปึ๊บมาปั๊บเลยว่า โอเค สวย แค่นี้พื้นที่ในกระเป๋าเราก็จะเยอะขึ้นแล้วครับทุกคนกระสุนเราก็จะเก็บได้เยอะขึ้นเนี่ยโอ้โหเกือบ300นะทุกคนดูดิ ผมมาสิเพื่อนเอ้ย นั่นไง ตีพิษแรงอยู่เด้อตีพิษดอกละ8นะ มาทุกคนหาทางลงกันดีกว่านะเออเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนี่ไง เฮ้ย มาดิ โอเคเพื่อนเราชาร์จแล้วทุกคน สวยเพื่อน โอ้โหทุกคนเกือบแตกเฮ้ย ถ้าผมเหลือเลือดน้อยกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยผมแตกได้เลยเนี่ยผมว่า โอเค เฮ้ยแล้วเขายังยิงเพื่อนเราไม่หยุดเลยว่าแล้วผมชาร์จเลยไง ตรงไหนอะโอเคเจอละด้านหลังบ้านนะ เฮ้ย นั่นเร็วทุกคนแต่มันไกลเกินนะมาดิ โอ้ยเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงโดนลาดไงทุกคนเป็นไงโกงปะ โกงจนโดนลาดทุกคนเขาไปไหนอะชุบเพื่อนปะเนี่ย ไม่รู้ครับทุกคน มีวะ ไม่มีว่ะให้ผมซื้อไงถ้าเขาไม่มีผมซื้อนะ โอเค ผมชุบเพื่อนงั้นทุกคนผมซื้อชิปได้แต่ผมไม่ซื้อผมชุบเพื่อนก่อนนะ ก็รักเพื่อนแค่ไหนก็คิดเอานะทุกคน โอเคต้องช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคนโอ้โหคนเยอะแยะอีกแล้วทุกคนเยอะจริงนะพีคเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวใครเป็นใครวะเดี๋ยวนะ เอ้ยเพื่อนอย่าแย่งเราเพื่อนเราขอคิวเนี่ยอย่าแย่ง เอาไหน หาย ด้านหลังนี่ไงปล่อยเลยเพื่อนเพื่อนปล่อยเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง มันโกงผมบอกทุกคนแล้วนะยังไงทุกคนก็ต้องลองไปเล่นนะเว้ย skin ปืนเนี่ยไม่ใช่ skin ปืนด้วยซ้ำปืนเนี่ยทุกคน MP5 level 3เนี่ยทุกคนมันแรงอย่างนี้นะขนาดผมไม่ใส่ skin เนี่ยทุกคน ผมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่ามันโกงเว้ยทุกคน ไม่มี special effect ใดทั้งสิ้นไม่มี CG นะ โกงจริงทุกคนผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อนะเนี่ยให้ทุกคนถอด skin จริงๆนะ โอเคขอซ่อมก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเกราะแตกเหรียญก็ไม่มีอยู่ทุกคนอยากได้ MP5 3 ว่ะ นะคิดว่าหลบแบบนั้นจะหลุดรอดสายตาเราได้เหรอเพื่อน นี่ไงแล้วผมมาแล้วไง มาดิ วัดกันไปเลยเพื่อนโอ้เดี๋ยว โอเคเรารอดอยู่ครับทุกคน สวย โอเค ทุกคนจะจบเกมแล้ววะเรายัง MP5 2 อยู่เลยเหรอวะเนี่ยเอ้ย โอ้โหยังไม่ทันแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ damage นะทุกคน โอเคเอ้ยเพื่อนเราเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเพื่อนเรา5 kill แล้วนะตรงไหนอีกเพื่อนด้านล่างใช่ไหมปล่อยเลยเพื่อนปล่อยเลย เจอผมคนด้านล่างเนี่ยนั่นไงผมดันใส่เลยไง ผมไม่กลัวนะทุกคนอย่างที่บอกผมแบบ step นักแข่งเชิงตึงอะไรเงี้ย โอเคเรามีจัสตินของเพื่อนเลยนะเรายิ่งต้องไม่กลัวเลยครับทุกคนยิ่งเรามีจัสตินเนี่ย หลังนั่นก็มีว่ะเอ้ยผมมาหน้าเขายิงหลังไว้ให้อะไรนี่ เหมือนเขาไม่อยากให้ผมได้คิวอะไรอย่างงี้นะแล้วผมมาปุ๊บหายเลยไงทุกคนเห็นปะเอ้ยด้านหน้า โอเคผมเข้าหลังไง ฟังดูแปลกเลยทุกคน เฮ้ย เอ้ย โอ้โหทุกคน เพื่อนชุบทันไหมวะเนี่ยโอเคสวยเพื่อน น่าผมไม่ได้ assist ด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนชุบได้ชุบได้จริงดิเนี่ย โอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเคทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขอซ่อมเกาะก่อนนะ เกาะจะแตก หรือว่า เฮ้ย ด้านล่างทุกคน อุ้ยโอ้โห เราจะกระสุนไม่ได้เดี๋ยว นี่ไง assist อีกละเฮ้ย assist กี่ตัวนี่เกมนี้ มันจะ assist ไปถึงไหนวะเฮ้ยยังไงจะได้ โอเค มาทุกคนเกมนี้เราเป็นจอม assist กันดีกว่าเว้ยเราเป็นเควินเดอบรอยในโลกของเอ้ย นี่ไงโอ้ยกว่าจะได้ kill นะคน ไอ้คน มาดิ นี่ไงนี่ไงแล้วผมยังรอดไง ทันไหมวะเนี่ยไม่ทันอยู่นะคนหวังว่าเขาจะไม่มีชุบตัวเองนะเว้ย เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเรามาเป็นเควินเดอบรอยในโลกของเกมฟรีฟายดีกว่านะเผื่อใครยังไม่รู้จักเดอบรอยเนี่ยเดอบรอยก็คือ กองกลางนักฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลที่เล่นตำแหน่งกองกลางคนหนึ่งครับทุกคนที่เล่นเก่งมากๆเลยนะเว้ย โอเค จนถึงท้ายเกมครับทุกคนเราก็ยังใช้ MP5 2 อยู่เลยนะเว้ยซึ่งแสดงให้เห็นถึงอะไรครับทุกคน มันโกงจริงๆนะMP5 2 เนี่ย หน้าทุกคนผมเจอไง RPG ไป3นัดเลยนะทุกคน โอเค เฮ้ย ตอนเลยครับทุกคนไอ้บอยเราเยอะนะเฮ้ยเพื่อนดีไปนู่นแล้วเฮ้ย อย่าแย่งคิวเพื่อนโอ้โหดูดิ เฮ้ย โอ้โหทุกคนเพื่อนแย่งคิวผมอ่ะ โอ้โหเอ้าจบแล้วเหรอ เอ้าทุกคนเอ้างงเลยนะ เอาที่หนึ่งเฉยเลยว่ะเอ้า <laughs> มาทุกคนผมอยากดู assist ผมว่ะผมไม่สนใจแล้วผมอยากดู assist ตัวเองนะ โอ้โห54 assist เลยผมดู assist เลย โอ้โห assist 9ทุกคนเว้ยจอม assist จริงๆว่ะผมเนี่ยดูดิค่าเฉลี่ยดีสุดในทีมอะไรงี้นะ โอ้โหตึงเกินก็วันนี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะทุกคน รีบตัดคลิปนะ 6 โมงเย็นแล้วเนี่ยเพิ่งได้คลิปทุกคน